ค่ะ ชายเสื้อนะคะถึงแถวที่สอง วนมาจบงานอีกซี่ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่สามนะคะ จบงานอีกซีกหนึ่งก่อน ตรงนี้ก็โซ่สาม แล้วก็ขึ้นใบสุดท้ายนะคะ หลักที่หนึ่งกับหลักที่สองนะคะ ถูกรวบเข้าหากัน หลักที่สามก็ขึ้นมาปกติ สี่ ห้า หก ปลดไว้หนึ่งครั้งนะคะ เจ็ดก็ปลดไว้หนึ่งครั้ง แล้วก็รวบหกกับเจ็ดเข้าหากัน เสร็จแล้วโซ่สามค่ะ อ๋อ ขอโทษค่ะ ตรงนี้โซ่สี่ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักลงไปในช่องนะคะ สามครั้งค่ะ แล้วหลักที่สี่ยึดกับโซ่ที่สามนะคะ เนี่ยค่ะ จบชายเสื้ออีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะถักวนกลับมาที่แถวที่สามนะคะ ขึ้นโซ่ขึ้นมา สามค่ะ พลิกงานกลับทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าจะถักวนกลับไปอีกซีกหนึ่ง พันหัวเข็มแล้วก็มาขึ้นหลักที่สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเพิ่มอีกหนึ่งหลักนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นที่จุดเดิม นะคะ ก็สับปะรดลูกแรกก็จะเป็นสอง สี่ ห้า ห้าหลักค่ะ แล้วก็โซ่สี่ มาลดใบต่อค่ะ ก็หลักที่หนึ่งกับหลักที่สองนะคะ ถูกรวบเข้าหากัน หลักที่สามขึ้นปกติ สี่กับห้าค่ะ ปลดไว้หนึ่งครั้งก่อน แล้วก็รวบเข้าหากัน ค่ะ แล้วขั้นระหว่างใบด้วยโซ่ห้านะคะ แล้วก็มาขึ้นใบถัดมา หลักที่หนึ่งกับหลักที่สอง ถูกปลดแล้วก็รวบเข้าหากันนะคะ สามขึ้นมาเป็นปกติ หลักที่สี่ก็ปลด หนึ่งครั้ง ห้าปลดหนึ่งครั้งแล้วรวบเข้าหากัน ต่อไปจะไปที่ลูกสับปะรดนะคะ ก็โซ่สี่ ค่ะ หลักที่หนึ่ง ค่ะ กับสองนะคะ จะขึ้นที่จุดเดียวกัน หลักที่สามขึ้นมาเป็นปกติ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสร็จแล้วขึ้นเก้ามาอีก ที่จุดเดิมนะคะ ตรงลูกสับปะรดได้เก้าหลัก ค่ะ แล้วก็โซ่สี่ มาที่ใบค่ะ ถูกลดนะคะ หลักที่หนึ่ง ปลดไว้ก่อน สอง ปลดไว้ก่อน แล้วก็รวบเข้าหากัน สาม ขึ้นมาเป็นปกติ สี่ ปลดนะคะ หนึ่งครั้ง ห้า ก็ปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงรวบเข้าหากัน ขั้นระหว่างใบค่ะ ด้วยโซ่ห้า เสร็จแล้วก็มาขึ้นใบถัดมา หนึ่งกับสองนะคะ ปลดแล้วรวบเข้าหากัน สาม ขึ้นมาปกติ สี่ ปลดหนึ่งครั้ง ห้า ปลดหนึ่งครั้ง รวบเข้าหากัน แล้วก็ไปที่สับปะรดลูกที่สามเนี่ยนะคะ ลูกแรกเราขึ้นครึ่งลาย ลูกที่สองก็เต็มลาย เสร็จแล้วมาที่ลูกที่สามนะคะ โซ่สี่ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ขึ้นหลัก หนึ่งกับสองนะคะ ขึ้นที่จุดเดียวกัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กับเก้านะคะ ขึ้นที่จุดเดียวกัน เสร็จแล้วก็โซ่สี่ ไปที่ใบ ใบก็จะถูกลดค่ะ หลักที่หนึ่งปลดไว้หนึ่งครั้งก่อน หลักที่สองปลดหนึ่งครั้ง รวบเข้าหากันนะคะ แล้วก็หลักที่สามขึ้นมาปกติ สี่ปลดหนึ่งครั้ง ห้าปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบเข้าหากัน ค่ะ ระหว่างใบก็จะขั้นด้วยโซ่ห้า ค่ะ ไปที่ใบถัดไป ก็ถูกลดเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งกับสองนะคะ ที่ถูกลด สาม ขึ้นมาเป็นปกติ สี่ อ๋อ ขอโทษค่ะ สี่ ต้องปลดไว้หนึ่งครั้ง แล้วก็ห้า ปลดหนึ่งครั้งเสร็จแล้วดึงรวบเข้าหากัน ค่ะ ถึงงานแถวที่สามนะคะ ก็ถัก ไปจนจบงานที่มุมอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ถึงแถวที่สาม เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปจบที่มุมอีกด้านหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นแถวที่สี่ให้ในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ถักบนไปจบที่ด้านโน้นเลย